สบายดีทุกคน มื้อนี้มาพบกับแม็ตตี้สะใภ้บ้านสวนคือเก่านะจ๊ะ เปิดคลิปอยู่บ้านสวนเด้อ มื้อนี้เด้อ มื้อนี้เฮาสิมาพาทุกคนมาเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดหยังแหน่ <laughs> โอ้ย เสียงจักรอยู่ภาคนั้นผู้ใดหา คือเพิ่นพากันมาเจาะขุมมันสิปลูกยาง มื้อนี้แม็ตตี้สิพากันเฮ็ดอาหารเนาะ มีเมนูแกงหน่อไม้ ปิ้งปลาดุก แล้วก็อาจจะมีตำนำเนาะ เพราะว่าแม็ตตี้ซื้อเครื่องตำมาเต็มรถเลยพู้นนะ <laughs> หาก็มาฮอด เดี๋ยวนี้มาฮอดแล้วก็เปิดคลิปเลย บ่ฮู้สิถ่ายคลิปหยัง ก็ถ่ายคลิปไปแต่ละวันนี่แหละ <laughs> พอแบบช่องบ่ว่างเนาะทุกคน เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ออกไปไสนะ มีแต่อยู่เฮือนแล้วก็ออกมาสวน อยู่เฮือนออกมาสวน บ่ได้ออกไปหลิ้นทางอื่นเลย ก็เลยบ่ได้มีอันแบบบ่อนใหม่ๆหั้นนะ เฮาก็ถ่ายอยู่บ่อนเก่านี่แหละ <laughs> แล้วแต่ทุกคนสิเบิ่งเนาะ ไปทุกคน เฮาสิพากันไปทางหลังเลยเนาะ แม็ตตี้สิขนเครื่องที่แม็ตตี้ซื้อมานะ ไปทางหลัง ว่าเฮาสิเฮ็ดหยังแหน่ก่อนหั้นนะ นอกจากกินข้าวเที่ยงก็มีสิแกงหน่อไม้ แล้วก็ปิ้งปลา แม็ตตี้คิดอยากปิ้งปลาดุกหั้นนะ มันคือสิแซ่บ ปิ้งปลาดุกใหม่ๆ ฮ้อนๆ บัดนี้หั้นนะ แกงหน่อไม้ โอ้ย แซ่บ <laughs> เดี๋ยวตี้สิถ่ายต่อให้เบิ่งเด้อ นี่เครื่องเรามาแล้วค่ะ อันนี้แม่ครัว <laughs> ผัวก็ไปจันปลูกยาง เมียเป็นแม่ครัวเนาะ เฮาก็เฮ็ดหน้าที่เฮาเด้ เฮ็ดกินไว้ให้ผัวกิน โอ้ ต้มหน่อไม้เด้ มีแต่เตาถ่านนั่นแหละ เออ สิล้างออกไป อ่ะ นี่ค่ะ ต้มหน่อไม้เตรียมแกง อ้าว แม่วึ่งบ่ได้มาบ่ เออ บ่เห็น โอ้ กุ้งนี่ซื้อซนกะ แม่ซื้อจักโล โลเดียวติ แม่ กุ้งจะซื้อจักโล เออ พอดีผู้ละโล บ่ได้ถามกันเนาะ อันนี้บ่เฮ็ดไปหาได้ฮะ <laughs> เอ๊ะ เขามาหลาย ได้เท่านี้เนาะ มันออกมาหลาย บ่ได้แกงจ้อย เออ โอ้ เก็บยานางสดๆในสวนเราได้ ได้ยินเพิ่นโทรมาหาแม่ตี้ว่า ซื้อน้ำยานางมาให้ลูก บ่มีหรอก ไปตลาดดงเห็นบ่มีเลย เด้ โอ้ ผู้ชายก็เวียกไผเวียกมันเนาะ เฮาก็เวียกเฮา
เฮาอยู่
เฮาก็เวียกเฮ็ดกิน <laughs> เฮ็ดกินนี่แหละมันหัวหยุ่มหัวหยอง
หัวหยอง อยู่หากิน ให้ลูกผัว
แต่อีตนเนาะ หาอยู่หากินว่าซั่น คือว่าเพิ่นไปหาหน่อไม้ขุดปลา
แม่น ถูกต้องแล้วค่ะ
เออ
หน่อไม้ก็หาเอาได้ หน่อไม้นะ
แม่นใช่บ่
เออ นั่นๆ อยู่นั่นค่ะ
เออ หน่อไม้ก็หาเอาว่าซั่น <laughs> แต่เก่าหาอยู่ตลาดเนาะ เออ <laughs> หาอยู่หากินสู่ลูกสู่ผัว <laughs> คักนะ แต่เก่าอยู่ตลาด ตลาด นี่ยานางเนาะ น้ำยานางที่เราจะใส่แกงหน่อไม้
แก้ไขดูแลจะจับเลย
<laughs> บ่ใหญ่จักเทื่อหรอกติ โอ้ แม่น้อยเพิ่นกันเนาะ โอ้ สบายเด้อเฮ้ย พัดซะก่อนเฮ้ยสาว มาเฮาสิเตรียมปิ้งปลาเนาะแล้วเฮาสิแกะกุ้งไว้บ่ตำกินพร้อมกันตอนเที่ยงเลยบ่
บอกตำนะบ่ได้กินดอกเพราะว่าสิตำมักถั่วแล้ว
ฮะ เออ
ตำบักถั่วเอาลูก
โมค่ะตำตึง
ตำบักถั่วปิ้งปลาดุกเอา
เออตำหมักถั่วปิ้งปลาดุกแกงหน่อไม้เนาะ
สองไปสองตำมันอะไร
โอ้ ตำอันนี้ด้วยจ้ะ สวยผู้บ่
จ้าบ่สวยกับตะแรงคนละ
หลังจากเข้าเนาะหลังจากเข้าแล้ว อ้าวแม่เป่งส่งมาแม่ขยะ <laughs> เพิ่นส่งตำแซลมอนกับตำกุ้งมา ชวนเพิ่นอยู่ได้
คันเพิ่นสิบ่ไปเฮือนพี่น้องเด้
อ่ะทุกคน เพิ่นเว้าอยู่หาสิไปน้ำล้างเพิ่นว่าชวนเลย
บอกเพิ่น เว้ากับเฮาแล้วว่าเพิ่นสิไป
เอาสิเตรียมเอาปลาไปล้างแล้วก็ปิ้งเนาะทุกคนเลยปลามาตีซื้อมา 2 โล
เอาค่ะ นำส่งหาใคร
ปลาดุกนะจ๊ะ
กันกะ ตอนแรงไปแวะเอื้อนอยู่นี่ บอกเราถึงเปื้อ
ปลาเราก็เริ่มปิ้งแล้วค่ะไม่รู้จะสุกกี่โมง มันคือกอดอุ้มลุ้มกันอยู่ดิ บ่พอเนาะ
ยังบ่ลูกเขาเบื่อหั่น
แม่แกงหน่อไม้ได้แกงแล้วเด้อค่ะโอ้ตาย
อืม เก่งแล้วจ้า
ควัน ทุกคนก็พากันขึ้นมาแล้วเนาะอันนี้ก็ป้าจ้ะ
อื
บวบน้อยบวบอ่อน
ม
ใส่ของ
คนขึ้นมาแล้วล่ะ
แล้วสิตั้งให้
แต่เฮาเฮ็ดบ่ทัน อาหารเฮ็ดไม่ทันคนงาน <laughs>
ลากออกบ่
บัดกินบัดใดกะข้าวเที่ยงเป็นข้าวบ่าย บ่ายหนึ่งบ่ายสอง นี่ โอ้เป็นจะแซ่บคัก มักอย่างก่อนนี่มักน้อยแล้วอ่ะ
บักน้อยค่ะ
น่าเฮาฮู้เสย <laughs> เฮาฮู้เสย
น้อย
ว่าแบบเดาๆมักน้อยมักบวบ แต่บ่แม่นมักบวบนะทุกคนมักน้อย แถวบ้านเฮาเอิ้นมักน้อยจ้า
ค่ะอร่อยนะมักน้อยลาย
มักน้อยลาย
บักงูเงี้ยวบางคนเขาว่าบักงูเงี้ยว
ซื้อเอาบ่ มัก งูเงี้ยว งอแง้วงอเงี้ยว ปิ้งปลาเฮามาพริกปิ้งปลากันเลยทุกคนเด้อ บัดกินพุ่นเลยยังถ่ายต่อบาดนี้ น้ำนิ่ม <laughs> น้ำนิ่มต่ำปอกปอกปอกเลยอันนี้อบซีน นี่ อบซีนค่ะ อันนั้นเราจะกินหมูกรอบ มีแต่หมูไผ่ไหม <laughs> คนงานเฮานี่ อารันเพิ่นจะกินลาบซีน <laughs> อยากแต่แนวบ่มีเนาะไป ปิ้งปลาเฮาบ่คือคิดเลย <laughs> ได้สำนี้มันติดอันน่ะเล็กปิ้งเนาะ อ่ะนั่งใส่
นี่
ยับเอากันเลย พอดอยยับไปพุ่นก็ได้ให้อันนิ่มนั่งนี่เด้
มันก็มีลูก
โอ้ชุเพิ่นกินก่อนชุเพิ่นหิวแฮง <laughs> ไอ้ที่หิว
ปิ้งปลามาตำลังเขาว่าแหละ
ปิ้งปลามาตำหลังได้อยู่ โมคะน่ะใดน่ะ
หมูค่ะแล้วมันบ่สุกมันน้อยนี่สุกตัวเดียวนี่
เอาไป ปั่นกัน แบ่งครึ่งผู้ได้ยับไปทางพ่อ
เพราะว่าอบอันนี้มันผสุกก่อน
ทางกลางคนละ นี่
อบหมูตั้งแต่
มาจ้า มีตำหมักทั่ว
คือเก่า
ปิ้งปลาย่อแล้วก็ซีนหมูก็ยังเท่านี้ <laughs> เก่งหน่อไม้ได้
ป้าไปเลย
มาแม่กินข้าวเอิ้นไหม
มาได้กินข้าว
<laughs> เด้อกินข้าว
บ่มีแจวของหลงเลย
เอามา
เด้เจียวแล้วนะเจียวปลาแดกมาจ้ามาจ้ากิน
มาดู
เอาบ่เห็นเลย
ข้าวเที่ยงนำกัน พอเฒ่าว่ากินก่อนเด้อเมื่อยว่าบ่ไหว
เอาแหละ ใช่พ้นนี่จ้ะ
อยู่หลังบ้านพุมา
ไอ้พ้นเนี่ย
คนขออนุญาตกินข้าวกันเด้อข้าวเที่ยงนี่ ข้าวเที่ยง2 โมง
ไอ้พ้นนี่น่ะ
โอ้โอ้บรินอันนี้
ที่อยู่หลัง
หลังจากกินข้าวแล้ว
เอาไรเอาก็ไม่บ่บี
ตามด้วยพังไม้ <laughs> เอาไม้หอมก่อนเลย ใกล้เสร็จแล้วนะคะใกล้ครึ่งหนึ่งแล้วทุกคน ยังจากต้นเลย
เอามาจากรอด
ประมาณ ยัง300-400 3 4กับ7บ่ฮอดประมาณ200ปลายป่ะ
เรียกว่าปลูกได้
มื้อนี้ก็น่าจะแล้ว
ไป 200
มือกับเก่าไป
มื้อนี้ เพราะว่าฟากนั้นเด้ฟากคุณได้คุณฟากบนตีทายไว้ ยังอีกฟากข้างหลัง มีสองฟากเนาะ เอาเม็ดออกก่อนนะติ <laughs> เก็บในมาก่อนเนาะ <laughs> เพื่อจะได้กิน อันนี้ผู้ช่วยเหรอ เนี่ยแต่เฮ้ย ปัดปัดหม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 ดปัดลูกหมด <laughs> ฝนก็สิตกอีกแล้วบ่มีหน้าที่สิ บ่มีวีเวลสิแดดเลย ว่าสิซักบ่นอนคือสิบ่ได้ซักเอ๊ะหยิบมาเลย หยิบมาหน่อยนึง ฝนจะตกอีกแล้วค่ะบ้านสวนฝนจะตกอีกแล้วเป็นเท่าพร้อมเลยนี่ ระวังแต่พลาด <laughs> น้ำนินกัน อ่ะพักคลิปไว้ก่อนนะทุกคนเนาะ แมลงจะเอาสกินอย่างแน่ <laughs> จะเช็ดอย่างช่วยเพื่อนกินอ่ะปัด โอ้
มันก็ใหญ่กว่าคน
โอ้แบบนี้บ่อยปัดนะ <laughs> อ่ะทุกคน ตัดภาพมาตอนนี้ อุ้ย ได้ย่างเนาะมัวรถไปเบิด เดี๋ยวไปเบิ่งเขา ค่ำเลย6 โมงยังบ่พากันมาอยู่ โอ้อารันไปจากตัดต้นไม้อารันเรือนั้นเล็ด มาได้มาน้อยมานำ อะไร น้ำยานยาน ยานตก ยานตกปะ ลูกสอง คุณแม่ลูกสองค่ะ อากาศโอ้ยตอนแรงเขียนห้องนะทุกคนนะ สะอ่อน นี่ ใส่ขี้นอนให้ขี้นอนหน้าเบิ่งคลิปแมตี้เด้อ เสียงเขียนห้องแอบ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  ยามแรงเลยเขียนห้องแหละ สิเพิ่นยังบ่เศร้าเนาะตัดต้นไม้แหละ ตัดต้นไม้ก็เสียหญ้าแหละ ไปเบิ่งเจ้าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ มื้อที่สองของการปลูกยางเนาะทุกคน เพิ่นว่าวันนี้น่าจะแล้วมื้ออื่น อันนี้ฟากอันฟากหนองอีกทางหน้าสวนเนาะทางหน้าเฮือนยังอีกทางหลังเฮือนบ่อนหาเห็ดนะอันนี้ก็บ่อนหาเห็ดคือกันแต่ว่า บ่อนนี้มันเห็ดบ่ค่อยออกหั้นนะ เสียงเขียนหมอ <laughs> มาอยู่ตอนแรงๆเนาะทุกคน6 โมงแลงนะนี่6 โมงแลงย่างเลาะแคมหนองกับหมาน้อย สบายดี ฮะ สบายดี ไปไหนบุ สบายดีไหนลูกดีโอ้ยเพลงอ่ะดีปะยัง ดีเออดีเออ <laughs> น้ำนินหูจักเป็นเว้าเลยเด้อ ดีดีแหละเพิ่น พอสิเมื่อแล้วจ้ะ เอากินข้าวอยู่สวน ส่งมื้อนี้แหละ <laughs> ข้าวเที่ยงข้าวแลงเนาะ รถซิงเพิ่น <laughs> ย่างย่าง ออกกำลังกาย ไปทุกคนทางหอสมุนมาตีสุดท้ายตอนนี้ไป หอแล้วจ้าค่ำมืดเลย ป้าพอทวงพี่จัง ผู้สำรวจงาน <laughs> เอาเอาเอาเหี่ยวน่ะเต็มก้นค่ะโอ้ย <laughs> ขอรถใหญ่มาเนาะ ฝึกมาแก้เอายัง ฮะ เออ สิแก้หยังฮะ เออเพิ่นสิเอารถแก้ไม้ <laughs> เอาแท้เอาว่าใช่เพิ่นไหม เออบ่ไกลเด้อยานเด้อโอ้โอ้ได้ ยานยานไหมโน่โน่ตัวนั้นบ่เอาเฮ้มาพี่มา พี่มาพี่มาพี่มาบอลเป็ดพี่ยาน ยาน เฮียนเว้า
จับมือ เห็นบ่เสียมอ่ะ
โอ้ก่ายเครื่องไหนนี่สิเบิดเลยเด้นะฮอดบนเจ้าโลดนะก็เบิดแล้วบนปลูกยาง แม่นบ่เลยปลูกมาเบิดแล้วบ่เนี่ย แน่ ปลูกมาเบิดแล้ว <laughs> นี่ต้นยาง
No no no
จะสิเป็นอะไรแหละ ปลูก ผู้แหละอยู่กับปูน เห็ดหักเห็ดคือมันไก่เห็นนะ <laughs> อยู่กับปูนล่ะ อยู่นี่ค่ะมันแค่แน่บนหนทางเลยแต่กินเป็นหนทาง แต่ตอนนี้มันไม่เป็นแล้วค่ะ มันเป็นบ่อนปลูกยางแล้ว กี้เขาเอารถใหญ่มาเที่ยวข้างนี้ก็ได้ค่ะนะ บัดนี้บ่ได้แล้วค่ะต้นยางยันเหยียบต้นยาง อันนี้จะเป็นหนทางมันเป็น จะคักอยู่แบบนี้ <laughs> แต่บนมีอันต้นไม้ป่านี่ตินี่คือข้างนี่ค่ะ พอเฒ่าเราก็ตัดตัดตัดไปทำนี่เนาะ น้ำนิน ทำอะไรอ่ะ ฮะ หนูทำอะไรอ่ะ <laughs> สุบนสิดึงต้นไม้นะคุณ ป้าโถ เล็ดขึ้นถึง มันมืดเนี่ยเราทุกคนค่ำเลยดิ ซอย ละ ซะเอาให้บี เอาน้องอ่ะ พอวันนี้พอโนโน่พอแล้วพอ เบิร์นเลยลูก <laughs> อยากช่วยเอาตัวมือ <laughs> โอ้อายเพื่อนกัน โอ้ไอบิวกัน มาพักคลิปก่อนนะทุกคน เมตตี้อบซีนและเมตตี้ก็ลงมาอบซีนป่าไว้คือสกินอบซีนมานี่แล้วกะ แกงหน่อไม้เก้ามื้อเว้นนี่แล้วกะ มีอัน น้องนิ่มเพิ่นสิเฮ็ดอันโขมแตงใส่อัน ไข่ใส่กุ้งเนาะ ถ้าเบิ่งนี่แหละ คือสิมีได้เท่านั้นแหละ คือสิกินต่ำก็พากันเจ็บท้องไปเลยไผก็กินแต่ต่ำคงมึงแหละ อัดไว้ก่อนนี่เพิ่นเอาปุ๋ยลงก้นบ่ อ่ะปุ๊บปุ๊บ
เสียมอยู่ใส่บิว
พาหางไม้
ฮะ บ่ได้ขวดบ่ลง
มือควัด <laughs> ควัดเลย โอ้ อารานปลูกยางเป็นเด้อ หับยาง ดินจะดินเหนียว เหนียว เป็นขี้ตม ทางนั้นก็สิดึงต้นไม้เนาะเอ้า เดี๋ยวเบิ่งเบิ่ง ปึ๊บเด้ได้อยู่กระทายอยู่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตึ้ม เรียบร้อย บ่มีหยังเฮ็ดบ่ได้ <laughs> ปาจิโร่ลุยแล้ว ยิงจะต้นมานี่ ลง เบิดอันเนี้ย อันนี้ก็เลยจะต่อ <laughs> อู้เสียงแมงไม้ กูน้ำนินไง
คันว่าคนส่วนชุมพล
ตัดภาพมาตอนนี้กินข้าวแรงจ้า
สามแม่เป็นลูกของ นางนี้
โอ้ข้าวแรงเราคือส้มตำ
แม่ ก็บ่เท่า
ทางนี้กินอันนี้แกงหน่อไม้เมื่อเว้นนี่
ต้องคนว่าน้อย
คุณปู่กินอะไรคะ ทอดซีน
พวกแตง
ทอดซีนโคมังแตง
แม่3 โล
คนงาน ยังหัวบ๊อบบี้นี่นะ ขี้ต้มโอบตั้งแต่แข้งฮอตขมับ
เรื่องงานเด็ก
เด้อทุกคนเด้อกินข้าวแลงกันเด้อหัวโต๊ะจ่ายบ่นะคะน้อยๆอ่ะวุ่นวายขนาดได้ค่ะ
ตำเบี้ยวนะ
เออส่วนหมูตั้มตั้มอยู่
เออ นั่งเลยนะ
มาจ้ากินข้าวแลงอันนี้สิมีคุณย่าเดี๋ยวจะไปทางไหนล่ะ
โมเอาแท้เอาว่าเลย
ตำย่อมาแล้วไปนะ
โอ้ยนุ่งจริงว่าเขา ดู ส่งข้าวสารง่ายนี่แหละ
มาจ้ามาจ้า
โอ้เดี๋ยวข่อยจะว่าโอ้ลงละ
ผู้ตำ เป็นยากสะดอกว่า
ยุ่งบางอย่างตัดละพวก
กินตับตอนแรกอ่ะโอ้ย
ยุ่งบางอย่างตัดโแต่ว่าคนอยู่เที่ยวคนเด่น
ดูซีนก็ให้อานันต์เลยเด้อ
เออซีนกับอันคั่วฮะแหละ
เดี๋ยวนี้ก็ทำไงดี
ซีนให้อานันต์อานันต์กินกับซีนก็ได้ดอก
ซิมดูค่ะคุณแม่เป็นจะแซ่บแท้ ผู้ตำนี่เอาแบบเดินหา เลือดจะสองคนเขาขอบอกกินนะ เออคุณแม่ตากับหนู แม่ตาซิมให้เบิ่งเนาะตำเองซิมเองมาได้เพิ่น
ซิมตอนก่อนนะคะ
งาม
กินนิดหน่อยหุ่นมันจังดีคือพวกพระเอกนางจีน
กินน้อยๆพูดอย่างนี้คุณแม่รู้สึกยังไง
ในซีรีส์
เมื่อพ่อบอกให้กินน้อยๆ
อร่อยมากค่ะ
นี่หางมัน แซ่บ
หางกุ้ง เอาหางกุ้งให้ไปอยู่ ห้องด้วย
ว่า มันก็มีซีน
มาถึงน้ำแบบจั่วๆเลยนะสองคนมาแมมมาแมมอยู่ของกินข้าวเนาะ
อ๋อ แซ่บว่าตัวนี้
ตีสกินให้เบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ
เราเห็นว่าเรื่องใจเห็นว่าเรื่องเสร็จบัดบ่
กินกุ้ง
ว่าจะเห็นว่าเรื่องบัด
ครับ บ่ได้เอาห่างมาน้องเนาะ
แกงผลไม้
บ่
เพิ่นบ่ได้เอาห่างมาออก
มันจะงาม
มันจะงะ เดี๋ยวมันยากนะ
มึงจะเพิ่มเนี่ยแกงผลไม้เลย
ไอ้แก่ไม่เอาพันเรือ
ปลาบึก
คือผมไม่กินแกงเห็ดเลย
ไม่ใช่ว่าเด้อ
แม่เจ้าถือเลขเจอคือนี่
บัดนี้สิกลับอันนี้ก่อนนี่
ไม่เอาพันเรือไปเอาแล้วมากินแกงเห็ดนะ ถือหอยวะ โชคดีมั้ง เดี๋ยวพ่อได้กินโย
เจ็บจน
ฮะ
สมหวาน
นอนกันกับแม่ไหม
เจ็บตลอด เจ็บจนตลอดบ่
เมื่อกี้บ่ได้ตำจักเทื่อตำบ่เป็น เดี๋ยวบ่เป็นตะกี้ เอา
เอาไปฮะ
ห่อด้วยบ่านะ
กินกับมะเขือ
เอาอยู่สองคนทำแวบแวบ
พี่ป้า
เป็นมีมะเขือ
ตั้งแต่หมอ
สุดยอด มาจ้ามาจ้าพี่น้อง
ให้เรามา
พอเด้อผักชีไปก่อน
2 โมง3 เมื่อวาน4
ขออนุญาตกินก่อนเด้อ
โมงจะนอน โอ้ถ้าอาจจะออกมานี่เลย โอ้บ่ปีเลย นี่นะ